วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะครับผม มีหลายคนได้ถามเข้ามานะครับผมว่านกกรงหัวจุกจะปลดล็อกตอนไหนใช่ไหมผมก็มาอัปเดตและก็พูดคุยในคลิปนี้นะครับผมแล้วก็พูดถึงความคืบหน้านะว่ามีอะไรคืบหน้าหรือเปล่านะครับผมเนื่องจากได้ถามกันมาหลายคนนะว่าจะปลดล็อกทันในปีนี้หรือไม่นะครับผม ถ้าถามว่าจะปลดล็อกนกกรงหัวจุกทันหรือไม่ในปีนี้นะครับผม ก็ขอตอบเลยนะครับผมว่า ไม่ทันนะครับผมนกกรงหัวจุกจะปลดล็อกไม่ทันในปีนี้นะแต่หลายคนถามมาว่าปลดล็อกแน่หรือเปล่าปลดล็อกแน่นะครับผมแต่ผมจะบอกนะครับผมว่าที่จะปลดล็อกอยู่ในปีหน้านะครับผมปีนี้เนื่องจาก หลายๆอย่างนะมันไม่ทันนะเวลามันไม่ทันไปแล้วนะครับผม แล้วเมื่อถามว่าจะมีการกลับการตัดสินหรือไม่นะครับผม คนใหญ่คนโตเขาได้บอกมาว่านกกรงหัวจุกปลดล็อกแน่นอนใช่ไหม อาจจะมีคำกลับคำตัดสินได้นะครับผมถ้า มันมีหลักฐานนะครับผมว่า นกกรงหัวจุกนะครับผม มีการใช้น้ำมีการใช้ สารเสพติดที่ไม่ดีนะครับผมเพราะว่ามันจะ นำไปค้านได้นะครับผมในการปลดล็อกครั้งนี้หรือว่าการจับนกป่าเยอะๆมากๆจนนกมันไม่สามารถขยายพันธุ์ได้นะครับผม ถ้าก็มีหลักฐานจำพวกนี้นะการปลดล็อกยากแน่นอนนะ หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับผมข่าวสารไม่ว่าจะ การที่ว่านกกรงหัวจุกนะครับผมจะสูญพันธุ์หรือไม่สูญพันธุ์ ถ้ามีข่าวเกี่ยวกับนกกรงหัวจุกตอนนี้คือเรื่องจะถึงสมาคมทั้งนั้นนะครับผมเพราะว่ามันจะอยู่ในแผนการการตัดสินนะที่ว่าจะได้ปลดล็อกหรือไม่ปลดล็อกเพราะฉะนั้นนะถ้าตอนนี้มีข่าว ขานกกรง ขายนกป่าจับนกป่าอะไรแบบนี้นะครับผมก็จะมีผลต่อรูปคดีในการปลดล็อก หรือว่าจะมีคนผสมได้เยอะปล่อยนกเยอะมีคลิปแบบนี้เยอะๆๆนะครับผมก็จะช่วยให้การปลดล็อกนกกรงหัวจุก ง่ายขึ้นอย่างแน่นอนนะ แล้วก็มีคนถามนะว่า พี่แล้วพวกผมจะมี ช่วยกันได้อย่างไรนะครับผมในการสนับสนุนที่ จะให้ปลดล็อกครั้งนี้ดีขึ้นนะครับผม พูดง่ายๆนะแค่คนที่เก่งนกเลี้ยงนกนะครับผมเอานกไปเก่ง เราไม่ใช่สารกระตุ้นนะครับผมเราไม่ใช่ใช้น้ำ นั่นก็เท่ากับว่าเพื่อนๆทุกคน มีส่วนร่วมในการ ช่วยกันนะ ทีนี้เพราะว่านกกรงหัวจุก ตัดสินนะ มันจะปลดล็อกได้ไม่ยากนะเราไม่ใช้สารติดเราเลี้ยงนกเพื่อ ความสวยงามแข่งขันเพื่อเป็นประเพณีพบปะพูดคุยทีนี้มันปลดล็อกง่ายเลยนะ เพราะว่าไอ้เรื่องที่ว่าผมได้ไปสอบถามพูดคุยมานะครับผมเรื่องน้ำเป็นเรื่องปัจจัย ใหญ่ที่สุดเลยนะครับผม รองลงมาก็คือเรื่องนกป่านะครับผมสองเรื่องนี้นะถ้าไม่ได้ปลดล็อกก็จะเป็นเพราะสองเรื่องนี้เป็น หัวข้อใหญ่นะครับผมถือว่าเป็นหัวข้อใหญ่แต่ตอนนี้ ได้รับกระแสที่ดีนะครับผมเพราะว่ามีหลายคนเขาไปเม้นตามเพจตามกลุ่มต่างๆที่บอกว่า อยากให้ปลดล็อกนกกรงหัวจุกถึงค่อนข้างเสียงเยอะ พอเสียงเยอะทีนี้นะครับผมเขาก็รับฟังประชาชนที่ว่าเสียงค่อนข้างสูง ทีนี้มันก็มีลุ้นในการปลดล็อกที่เราบอกว่ายากยากยากมันก็ทำให้ดูดีขึ้นมานะ จริงๆนะครับผมการปลดล็อกนี่คือมัน แน่นอนมาสักระยะเลยนะแต่เขาก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนอยู่นะครับผมจน มีมติไม่นานนี้นะครับผมที่ว่าจะสรุปได้อย่างแน่นอน แต่ว่าหลายคนถามผมว่าทันไหมปีนี้นะมันไม่ทันแล้วนะครับผมปีนี้ ยังไงก็ ไม่ทัน ลุ้นปีหน้าต้นปีนะครับผม ก็จะมีข่าวดีให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะ ตอนนี้นะครับผมหน้าสื่อหน้าโซเชียลของเพื่อนๆที่ ปล่อยนกกันนะครับผมที่ปล่อยนกออกไปนะ มันก็มีคนสอดส่งอยู่เหมือนกันนะว่า พี่น้องชาวไทยปล่อยนกมากไหมผสมนกได้มากไหม นกจะไม่สูญพันธุ์ ทีนี้แหละนะครับผมมันมีนะหน่วยงานมันมีทั้งหมดนะครับผมก็ตามดูอยู่ทั้งนั้นนะ แต่ว่าผมก็เห็นหลายคนที่ว่าปล่อยนกกันไปแล้วนะก็เป็นผลดีนะครับผม ยิ่งปล่อยนกมาก คนที่เขามีผลต่อการรวบรวมส่งข้อมูล ว่าคนไทยปล่อยนกเยอะมันก็มีผลนะครับผม และมีอีกข้อหนึ่งนะครับผมที่ว่า เป็นการสนับสนุน พูดง่ายๆก็คือคนที่เขาไปเล่น ลูกฟาร์ม เห็นไหมที่เขาผสมหน้านวลบ้างอะไรบ้างนะ พอเป็นลูกฟาร์มนี่คือ นกมันไม่ได้มาจากป่านะครับผมเพราะเขา พิสูจน์ได้ว่านกมันมาจากฟาร์มจากฟาร์มก็คือการเพาะเลี้ยงเพาะเลี้ยงก็คือไม่ได้จับมาจากป่า ข้อนี้นะครับผมมันก็เป็น อีกหนึ่งข้อนะที่ดีว่า หลากหลายคน ไปซื้อจากฟาร์มไม่ได้จับนกมาจากป่า เขาก็เห็นด้วยนะการปลดล็อกก็ยิ่ง ง่ายขึ้นนะ ถ้าถามว่ามันแพงไหมมันก็แพงนะครับผมแต่ว่า มันถูกกฎหมายอย่าพูดง่ายๆนะทำง่ายๆก็คือเราไม่ได้ไปจับ สัตว์มาจากป่าเราไม่ได้ไปดัก และใครที่ได้เห็นคลิปนี้แล้วนะครับผมว่า มีนกตัวไหนที่ว่าเราไม่ถูกใจไม่อะไรก็ปล่อยๆไปบ้างทำคลิป อัพลงโซเชียลนะครับผมทุกช่องทางนะทุกบ้านนะไม่ว่าบ้านดำ บ้านฟ้า ทุกบ้านนะครับผมเพื่อนๆลงไปนะเจ้าหน้าที่ก็เห็นว่ามีคนปล่อยนกเยอะ มันก็ทำให้การปลดล็อกไม่ยากนะครับผม ทางที่ดีนะถ้าเราจะ มีส่วนร่วมช่วยกันนะอย่างแรกเราไม่สนับสนุนการซื้อนกป่าไอ้นี้เราก็มีส่วนได้ไอ้ส่วนช่วยแล้วนะ ซื้อลูกฟาร์ม ไอ้นี้นกก็มาจากการเพาะพันธุ์ 100% ทางที่ดีนะครับผม ทุกคนร่วมด้วยช่วยกันหลายๆคนนะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาเห็น ผลดีแน่นอนนะ และคลิปนี้นะครับผม ที่ผมได้จัดทำขึ้นมานะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์ ในการที่ว่าจะปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะให้เพื่อนๆได้ อัพคลิปลงกันบ้างนะใครปล่อยนกเยอะๆก็ อัดคลิปลงไปนะครับผม ผมเชื่อว่ามีทุกหน่วยงานดูอยู่ทั้งนั้นนะครับผม และในการปลดล็อกนกกรงหัวจุกครั้งนี้นะครับผมก็ต้อง ขอบคุณนะสมาคม นกกรงหัวจุกที่เขาต่อสู้จนจะได้ปลดล็อกเลยนะ เลี้ยงนกหน้าบ้านทีนี้ก็จะได้ไม่กลัวไม่ต้องกลัว กลัวแต่วาบอย่างเดียวพอนะครับผมไม่ต้องมากลัวเจ้าหน้าที่ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปปลดล็อกนกกรงไว้ก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ